One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ paa myra ก็ ถือโอกาสมาพูดคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ จากกระแสที่พวกเรากำลังเจอกันอยู่ก็คือเรื่องของ
ซับหลุด ซับหายไป มันหายไปไหน
เรา ละเมิดกฎของ YouTube หรือเปล่า เดี๋ยว เรามาดูกันค่ะ เพื่อนๆคะ paa myra ทำ YouTube มา 3 เดือน ตั้งแต่เดือน มิถุนากรกฎาสิงหา paa myra เริ่มทำ YouTube เดือนมิถุนา ทีนี้ ได้ซับมา 311 หรือไงเนี่ยประมาณนี้นะคะ ทีนี้ 2-3 วันก่อน ซับหายไป 70 หลายคนคงเจอปัญหาเดียวกันนะคะ ทีนี้มันหายไปไหน คำตอบก็คือ กฎของ YouTube นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกฎของ YouTube กัน ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงกฎของ YouTube เนี่ย paa myra ก็อยากจะพูดถึง เรื่องการกดคอมเมนต์ การกดติดตามกัน ผู้ที่เข้ามาทำ YouTube มือใหม่เนี่ยจะได้รู้กันว่า ควรจะทำยังไง รู้ไหมว่า paa myra ก็เครียดเหมือนกันนะ ผู้ที่ติดตาม paa myra ช่วงปลายเดือนสิงหาคม นะคะมาถึงต้นเดือนกันยายนเนี่ยหายไปหมดเลย เพราะฉะนั้น <laughs> ใครก็ตามที่กด subscribe หรือกดติดตามให้ paa myra ตอนนี้หายไปหมดแล้วนะคะ 70 คนนะคะ คิดดู นะใครที่กดติดตามให้กันช่วง ปลายเดือนสิงหากับต้นเดือนกันยายนนี่ขอบอกไว้เลยว่า หายไปแล้วตอนแรกก็เสียใจนะคะว่าเอ๊ะ ทำไมมาทิ้งกันตอนนี้ <laughs> ตอนที่จะครบ300 ซับ <laughs> แล้ว คือเหมือนกับว่า เอ๊ะก็พูดคุยกันอยู่นะคะได้พูดคุยได้ทักทายกันอยู่ลงคลิปอะไรเราก็ทักทายไป แล้วก็ติดตามไปแต่ทำไมถึงมาทิ้งเรา <laughs> แต่ ปรากฏว่า ไม่ใช่เราคนเดียว ได้ยินคนอื่นก็บ่นเหมือนกันนะคะ ทีนี้ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำ YouTube เนี่ย paa myra ก็อยากจะแนะนำทำไมคลิปหลังสุดคลิปล่าสุดนี้paa myra ลงไปบอกว่าให้ดูคลิปก่อน 2-3 นาทีก่อนที่จะคอมเมนต์หรือกดติดตามไม่งั้นข้อความที่คอมเมนต์ของเรา หรือว่าการกดติดตามของเรานี่จะเข้าไปอยู่ในช่องสแปม ช่องสแปมก็คือ ช่องที่เข้าไปดูช่องของคนอื่น แล้วก็ไปกดติดตามหรือกดคอมเมนต์โดยที่ไม่ได้ดูรายละเอียดหรือเนื้อหาของคลิปเลย นะคะเขาเรียกว่าสแปมคุณไปคอมเมนต์น่ะคุณดูหัวข้อแต่ว่า รายละเอียดเป็นยังไงคุณยังไม่รู้แต่คุณกดติดตามแล้ว เขาก็ ปัด นะคะข้อความของเราไปอยู่ในสแปมทีนี้การสแปมนี่มันก็จะมีผลเสียทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งฝ่ายที่ คนเข้าไปดูก็จะมองว่าคลิปไม่ดีเหรอเข้าไปดูแป๊บหนึ่งแล้วเขาออกไป หรือ คนที่ติดสแปม กรณีที่ไปกดติดตามโดยที่ไม่ได้ดูเนื้อหาถ้าเราไปสแปมคนอื่นเยอะๆไปกดสแปมคนอื่นเยอะๆหรือ คนอื่นมากดให้เราเยอะๆผลเสียทั้งสองฝ่ายอันตรายมากนะคะ ตอนแรกpaa myra ก็ไม่รู้หรอกก็มีความก็ผิดพลาดมาเหมือนกันนะคะก็คือถ้าสมมติว่า ชื่อของpaa myra ไปติดสแปมช่องไหนนะคะช่วยปลดล็อกให้หน่อย นะคะ หรือเราปลดล็อกให้กันได้นอกจาก แล้วก็อันตรายก็คือที่บอกว่ากดมาแล้วกดกลับนะกดให้แล้วนะกดติดตามให้แล้วนะอย่าลืมกดกลับหรือมาแลกซับอ้าว หรือแลกซับกันอันนี้แหละ
ที่ซับหลุด
เยอะๆนะคะบางทีก็กดติดตามกันโดยที่ไม่ได้ดูรายละเอียดของเนื้อหา ทีนี้ ยังไงไม่เป็นไรเราแก้ไขเราแก้ไขแล้วกันนะคะ
ตามไปคุยกันต่อคลิปที่2นะคะทุกๆคน
One, two, three, come on!